สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับพามาชมรถนะครับกับหลายๆรุ่นหลายๆคันนะครับที่เป็นรุ่นนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือยันม่านะครับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดแรงม้าสามสิบสองแรงม้านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับสตาร์ทเลยสตาร์ทรอเลยนะครับสตาร์ทรอเลยอ่ะมาดูคันแรกก่อนนะครับรถทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับคันแรก บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับตัวนี้รถเก้าร้อยชั่วโมงนะครับก็ถ้าเป็นราคาตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมสภาพยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถไม่เคยแก่ครับแต่ว่าถ้าลูกค้าเอาหางตัดหญ้าด้วยนะครับก็จะอยู่ที่สองเก้าเก้าไปครับอ่าขับโชว์หน่อย ตัวนี้เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับจะมี draft control ด้วยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบ direct นะครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอ่ะเบิ้ลเบิ้ลรอเลยคันที่สองมา ตัวนี้สวยๆครับมาดูชั่วโมงก่อน มาดูชั่วโมงก่อนนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดชั่วโมงการทำงานครับรถเดิมๆสภาพสวยๆครับตัวนี้ชุดใบดันใหม่นะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับวันนี้จัดโปรนะครับเอาไปที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ไปครับ อ่ารถจดทะเบียนปีหกหกนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบไดเรกนะครับสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อสามสิบสองแรงม้านะครับระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle ข้างพวงมาลัยนะครับนี่สวยมาก mark เดิมทุกจุดครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ อ่ะมาชมอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้นะตัวนี้มีทั้งราคาอุปกรณ์สองชิ้นแล้วก็อุปกรณ์สามชิ้นนะครับถ้าสองชิ้นด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับผมคิดแค่ราคาแค่แค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนถ้าเอาสามชิ้นครบนะครับราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็น แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส ที นะครับเครื่องยนต์ขนาดสามสูบสองเพลาโฟร์วิวครับยางสภาพยางประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังส่วนยางง่ายที่เจ็ดสิบไปครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงการทำงานครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบใครที่อยากได้โรตารี่ไปพร้อมก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่น นะครับนะ ไปครับ คลัตช์เดิมรถสวยๆเดิมๆไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บสภาพนะครับตัวนี้นะรถสวยๆเดิมๆไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บสภาพนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคาสองชิ้น สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสองชิ้น สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ถ้าสามชิ้นก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับโอ้โหคันนี้ คันนี้สุดยอดมากเลยนะครับ คันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับเช็คร้อยเก็บงานพร้อมใช้นะครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงไปครับพี่ไหมยกใบมีดขึ้นนะครับ คันนี้จัดโปรอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามสิบหกไม่ต้องห่วงครับมีสามคันจัดโปรให้ราคาดีๆทุกคันนะครับเกียร์เข้าข้างตัวนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบไดเรกไปครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมใช้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบสองเพลา four wheel ครับ พวงมาลัยจะเป็น power G rotor ครับรุ่นนี้นะครับสวยๆเลย ใครไม่ชอบท่อดังนะครับเปลี่ยนเป็นท่อพักเงียบได้นะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคันคันนี้จัดโปรไปนะครับ รถสวยๆนะครับรถสวยๆได้หน้ากากได้ท่อซิ่งครบนะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับสภาพยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เอาไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนได้ชุดแต่งพร้อมไปครับน้องฟุกครับไป ใช้งานอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบไดเรกครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเช่นกันนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับแปดเกียร์หน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับลูกหมากของเหลวน้ำมันเครื่องเราเช็คเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ อ่ะมาชมอีกหนึ่งคันครับ อ่ะมาชมอีกหนึ่งคัน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆแบบเก็บแบบเดิมๆจากโรงงานแต่จะว่าเช็คร้อยนะครับหาเกียร์หน้าขึ้นครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเอาเอาหางลงนิดนึงครับหางลงนิดนึงยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นแป๊บ กระจังนะครับสติ๊กเกอร์ไฟสีนะครับนี่เหมือนรถใหม่ออกจากศูนย์เลยตัวนี้ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะครับไปครับอ่า สองแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบไดเรกเช่นกันนะครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับรุ่นนี้จะเป็นตัว ดี ที นะครับทั้งสามคันที่ออกไปจะเป็นตัว ดี ที ทั้งหมดนะครับส่วนโฉม เอส พี จะอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขับให้ลูกค้าได้ชมกันทุกรุ่นครับไปครับอ่า มาอีกหนึ่งคัน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบไดเรกครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้อ่าคันนี้ราคาคุ้มๆเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว เอส จี รถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับอ่าปีหกสี่นะครับใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงไปครับอ่าตัวนี้สภาพยางเดิมๆนะครับเป็นรถไล่นะครับเรามีเก็บสีคันล่างนะครับอ่าสีคันล่างสีกระทะล้อส่วนสีชุดบนจะเป็นสีเดิมนะครับจะมาพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับหางไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับนะ สภาพถือว่าสวยคุ้มนะครับพร้อมใช้งานนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับเล่มทะเบียนชุดบนครบคันนี้เอาไปที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่าเป็นตัว เอส พี นะครับรถปีหกสี่อ่ามาดูคันสวยๆ เอส พี หนึ่งคันครับตัวนี้ก็จะเป็นปีหกสี่เช่นกันนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ชุดใบดันใหม่นะครับพร้อมกับหางพวนใหม่นะครับสภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงแต่ว่าการันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยตัดท่อนนะครับอ่ะไปช่างยันครับ ชุดใบดันใหม่เป็นชุดของ นาซา นะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนห้า ยี่สิบสอง นิ้วของ นาซา เช่นกันนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับจาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดโปรนะครับสวยๆนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อ่านี่วันนี้ลองให้ดูทุกคันสตาร์ทให้ดูทุกคันครับอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับใครที่สนใจนะครับคลิปนี้ก็วันที่สิบแปดไหมสิบแปดหรือสิบเก้านี่แหละนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รุ่นนี้จะเป็นตัว ดี ที นะครับก็รถจดทะเบียนปี หก หกสาม หกสอง นะครับก็จะเป็นรุ่นเก่ากับตัว เอส พี นะครับแต่ว่าทุกอย่างคือเหมือนกันนะครับตัวนี้เช็คเก็บงานเก็บสีปรับสภาพเอาไปที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับไปครับสองชิ้นหน้าหลังนะครับชั่วโมงเท่าไหร่ อ่า สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย ครับตัวนี้ไป เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้พร้อมลุยพร้อมทำงานได้เลยนะครับใครที่สนใจสีสันเราเก็บให้สวยๆสติกเกอร์นะครับเราลอกทำพ่นใหม่นะครับให้ลูกค้าได้ไปรถมือสองนะครับแต่ได้เหมือนใหม่มือหนึ่งนะครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับอ่ะมาดู สีฟ้าแปลกๆแหวกแนวนะครับรถที่ไม่กักออปชั่นและรถที่ใช้ดีมากๆนะครับตัวนี้จะเป็นอิซากินะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับสี่สิบสองแรงม้าเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ direct นะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับยางสวยนะครับทั้งสี่เส้นนะครับได้หางใหม่ตัวนี้เอาไปที่ สามแสนสองหมื่น นะครับมามาพร้อมกับชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงไปครับช่างสีครับวันนี้ช่างสีมาขับให้นะครับนี่ รุ่นนี้มีเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบติดตั้งนะครับมาพร้อมจากโรงงานนะครับ แล้วรอบนะครับรอบจัดนะครับรอบจัดประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับใครที่สนใจนะครับรีบมาชมรีบมาจับจองได้เลยนะครับราคา สามแสนสองหมื่น ถือว่าคุ้มๆนะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับสี่สิบสองแรงม้านะครับอ่ะมาดูสวยๆหนึ่งเดียวในร้านนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับตัวนี้เป็นเสากลมยางใหม่สี่เส้นชุดใบดันใหม่พร้อมหางนะครับอ่ะไม่มีดขึ้นนะครับคันนี้ใช้งานนะครับจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไปครับอ่า สองชิ้นหน้าหลังระวังรถเก๋งนะครับ <laughs> ขายเงินสดทุกคันนะครับขายเงินสดทุกคันแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบไดเรกนะสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่ะมาลูกค้าถามหากันเยอะ แอล ห้าสิบ มีไหมนะครับที่ร้านเรามีนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เสียงแน่นๆเลยนะครับเช็คล้อยางใหม่สี่เส้นเช็คเก็บงานปรับสภาพนะครับเก็บแบบสวยเดิมออกจากโรงงานนะครับบูชสลักทุกตัวนะครับแน่นๆนะครับแป๊บสายไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คให้เรียบร้อยคันนี้เอาไปที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปครับเชิญนะครับเท่าไหร่นะชั่วโมง สอง สองพันป่ะ พันแปดร้อยชั่วโมงอ่ะไป สวยๆกิ๊บๆเลยครับนี่โดนแสงนี่ให้ดูแบบความเงาความฉ่ำนะครับของสีของตัวรถนะครับเราเก็บงานได้เหมือนกับรถใหม่มือหนึ่งลูกค้าได้ไปเหมือนรถใหม่มือหนึ่งเลยนะครับสภาพสวยๆ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับอ่ามาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับยางหลังก็เต็มๆนะครับยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาพร้อมกับผาน สองสี่หก เอฟ นะครับแปดร้อยเก้าสิบสี่ชั่วโมงไปครับช่างล่ำไปเลย mark เดิมๆสภาพสวยๆนะครับ mark เดิมๆสภาพสวยๆคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยครับคล่องตัวนะครับปีรถไม่ลึกครับตัวนี้ปีหกห้านะครับตัวนี้ห้าสิบ เอส พี คิดนะครับอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้อยู่ที่ สี่แสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่สภาพยางหลังก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผาน สองสี่หก เอฟ นะครับใช้งานตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงเชิญครับ mark เดิมทุกจุดนะครับคันนี้เราตัดท่อนให้แล้วนะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ที่นี่แหละเพราะว่าจอดนานคลัตช์ติดนะครับคลัตช์ติดเราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้เรียบร้อยนะครับใส่ท่อซิ่งนะครับใส่ท่อซิ่งปลายสีให้แล้วสวยๆเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบปีหกสี่นะครับมา ตัวนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับมันติดว่า ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี แต่เป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ได้ใหม่ทั้งหมดนะครับชุดใบมีดใหม่นะครับพร้อมกับหางใหม่ยางใหม่สี่เส้นเช็คเก็บงานสวยๆคันนี้นะครับให้ เอฟ ซี ในราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไปครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ชั่วโมงการทำงานครับ อ่า สวยๆครับชุดใบมีดใหม่นะครับพร้อมกับหางกลใหม่ครับ อ่า ตัวนี้ขับชมขับโชว์ให้ดูเลยครับแต่ละรุ่นแต่ละคันทุกคันเราจะออกรีวิวสตาร์ทให้ชมกันทุกรุ่นทุกคันนะครับอ่ะ มานะครับ เครื่องยนต์เป็นสี่สูบนะครับเสานะครับเสานะ เอาเสาไว้นะครับ อ่า อ่านี่เป็นไง อันนี้คือช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่ของทีมงานณัฐแทรกเตอร์ครับ มานะครับอันนี้ช่างเล็กครับคนขับรถนะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ใส่ท่อซิ่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันหางนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานไปครับ คันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสวยๆเลย นะครับ อ่าแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที เป็นรุ่นนิยมใช้นะครับตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยรุ่นนี้เหมาะพร้อมลุยพร้อมทำงานพร้อมใช้งานนะครับอ่ะมาดูตัวนี้ครับ เครื่องตัวเดียวกันกับห้าสิบนะครับแต่ว่าเป็นงานไร่นะครับรุ่นนี้จะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับสี่สิบเก้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์สี่สูบสองเพลา โฟร์ wheel ครับ mark เดิมนะครับมีเก็บสีคันล่างสีชุดใบดันให้นะครับแล้วก็สีล้อให้นะครับไม่มีหางนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเอาหางด้วยเป็นหางใหม่จะเป็นหางพวนหรือหางบุกเบิกก็ได้ก็จะอยู่ที่ ห้าแสน นะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงการทำงานไปครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับตัวนี้ก็จะมี draft control ให้นะครับเป็นเกียร์ shuttle เข้าข้างพวงมาลัยนะครับเป็นคลัตช์แท่งนะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเหมาะกับงานไร่นะครับรุ่นนี้นะเหมาะกับงานไร่ใครที่สนใจนะครับรีบมาจับจองมาจึ้มได้เลยนะครับสวยๆพร้อมใช้สวยๆพร้อมลุยงานนะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี ครับนี่หุ่นตัวรถค่อนข้างใหญ่นะครับพร้อมลุยพร้อมทำงาน อ่ะ มา อีกหนึ่งคันมาสวยๆ เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้นะครับพอดีมันติดเสาหลายๆคลิปหลายๆครั้งไม่ได้สตาร์ทเครื่องไม่ได้รีวิวให้ฟังสักทีนะครับฟังเสียงเครื่อง นิ่มมากๆนะครับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงเอาใบมีดขึ้นช่างไหมนะครับยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองชิ้นหน้าหลังนะครับคันนี้ที่ สามแสนสองหมื่น ไปครับ รถจดทะเบียนปีห้าสิบนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับรุ่นนี้เจ้าคุณปู่เก่าแต่เก่านะครับพร้อมดันงานดันงานไถงานลุยเนี่ยยกให้เขานะครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบ Direct Injection ครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็ เอ็ม ห้าพัน เหมือนกันนะครับต่างกันหมื่นเดียวนะครับราคาต่างกันเพียงหมื่นเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับราคา สามแสนสามหมื่น นะครับ สามแสนสามหมื่น ได้ยางหน้าใหม่ยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองพันสามร้อย อ่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงไปครับ ราคา สามแสนสามหมื่น นะครับด้านหน้าพร้อมหางอุปกรณ์สองชิ้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับใครที่สนใจรีบจับจองเลยแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังสวยเด้อพี่น้องมาขั้นไหนฟาวมาเอาฟาวมาจับจองเลยนะครับสภาพงามๆเลยนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับขายเป็นเงินสดทุกคันนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อมา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับยางหน้าได้ใหม่นะครับรถสวย หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงคันนี้ก็จะไม่มีหางเช่นกันนะครับถ้าเอาหางด้วยก็บวกราคาหางเพิ่มไปครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับรุ่นนี้จะมี draft control นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบ Direct นะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับ รถเราออกมาขับให้ชมทุกคันนะครับมาคันต่อมาครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ รุ่นนี้นะมีเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับแล้วสภาพสวยมากยางหน้าได้ใหม่นะครับลูกมงลูกหมากเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยเวทสองก้อนผานตรงตามรุ่นนะครับ ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับ ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ด อ่า ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทไปครับ อ่าพี่น้องทางสปป.ลาวที่อยากได้ไว้ใช้งานนะครับรถสวยแห้งสีเดิมนะครับรุ่นนี้มีเทอร์โบติดตั้งมาพร้อมจากโรงงานนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับนี่สวยๆเลย ถือว่าคล่องตัวนะครับคล่องตัวแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับเครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบ direct ครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับมาชมนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เห็นถามมาเยอะขับได้ไหมคันนี้นะครับปรับราคาลงแล้วนะครับเหลือแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ มือกล้องแพนลูกมือกล้องแพนมา เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับเก้าสิบห้าแรงม้าเทอร์โบคันนี้ราคาไม่ต้องถามเยอะนะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่รถปีห้าสามเป็นรุ่นเวทฝาบาทนะครับใครรับสภาพได้ลองมาดูก่อนนะครับมีรั่วมีซึมบริเวณคันหน้านะครับแล้วก็เสื้อชุดท้ายบริเวณกระบอกยกมีเชื่อมนะครับคันนี้ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ไปครับพี่เบียร์ครับไปเลย อ่าวันนี้เรารีวิวทุกคันนะครับมาดูยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปด ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปด ชั่วโมงการทำงานนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้ให้ราคาพิเศษที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เล่มชุดโอนครบไปครับอ่าสวยๆนะครับเมื่อกี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ลืมแจ้งชั่วโมงนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ มาชมกันต่อครับ อ่า อ่า วนต่อดากกันเลยวนต่อปาดรถจอดอ้อมล้านได้เหรออ่า <coughs> มาที่ครับรถเกี่ยวได้บัดที่นี่มาที่ครับรถเกี่ยวได้ อ่ะมาดูยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบไดเรกนะครับคันนี้นะครับสภาพยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับรถปีหกสอง นะครับใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบไดเรกได้ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับตัวนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับไป วนเลย วนต่อดากวนต่อต่อดาก อ่า นี่ช่างสีช่างสีในตำนานนะครับอ่า ช่างสีในตำนานมาดูอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ช่างไหมยางหน้าใหม่นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้อ่ายกใบมีดขึ้นสวยๆนะครับ คันนี้ก็ สองพันแปดร้อย ชั่วโมงการทำงานนะครับไปเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับอ่ะ อ่าสังเกตว่าคนขับคนนี้จะซิ่งในยังน้อยครับเบิ่งแต่สีเสือกับหูนะครับ <laughs> อ่านี่รถจอดจะอ้อมร้านแล้วครับตอนนี้นะครับอ่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เสียงแน่นมากๆอ่าสามสูบสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อด้านหน้าพร้อมหางนะครับตัวนี้จะเป็นสามสิบหก เอส พี นะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection นะครับ <coughs> สวยๆ เอาไปที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ไปนะครับใช้งานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงการทำงานไปเลย อ่า เป็นบละหำ อ่า <laughs> ก็ครับรุ่นไงเถอะล่ะ อ่าตัวนี้เหลือเช็คระบบไฟนะครับก็เก็บสีเพิ่งเสร็จก็เอามาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนนะครับมามือกล้องหมุนตามหมุนตามมา ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ New Holland นะครับตัวนี้เช็คเก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับเป็นเพลาตรงนะครับเพลาตรงนะอ่าห้าสิบแรงม้านะครับอุปกรณ์สองชิ้นพร้อมกับหาง ซี เอ็ม ที นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับเกียร์ shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ ไปว่าไปว่า ใส่เกียร์ไป เอาเอางงแล้วบัดนี้พี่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  ใช่แล้วดิ นี่เลยเอาไป ยกคัดสูงสูง เออ ยกคัดสูงสูงเอ้ยไม่เก่งเหมือนนาทีเลยว่ะล็อกเบรกไว้แล้วน่ะ เออ ว่าเนี่ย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 อย่าไว้ <laughs> เอาไป อ่าอ่า อ่าไปนี่ครับ คนขับไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับต้องขอประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับพี่นาทีเพิ่งเลิกเรียนอยู่นี่สวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกเดี๋ยวไปขับอีกรอบนึงเดี๋ยวพาไปขับอีกรอบนึงจองไว้เลยนะครับเดี๋ยวจองไว้เลยนะครับคันนี้ขายเหรออ๋อไม่ขายไม่ขายคันนี้ไม่ขายอ่ามาดูสามสองหนึ่งแปด เอส พี ครับ คันนี้รถจดปีห้าเจ็ดนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงไปครับอ่าเบิ้ลๆหน่อย ได้หางบุกเบิกแล้วคันนี้ อ่าให้ฟังเสียงเครื่องโอ้โหซิ่งจังเลย อ่าอ่า โอ้โห ท่อ ท่อแต่งครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับเพิ่งเช็คสภาพเสร็จได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังอ่ะไปจักชั่วโมงจักชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงไปครับอ่ะจวดจวดเบิ้ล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  อ่า โอ้โห แต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยเป็นไงอ่ะมานะครับรถเราเกี้ยงเต็นท์แล้วครับนี่จะจอดนี่ดูว่าเรียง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 นี่จะรอบร้านแล้วนะครับมาสามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเช็คเก็บงานปรับสภาพให้ได้หน้ากากท่อซิ่งเสาค้ำราคาไปครับช่างยันครับ อ้าวเอาใส่เกียร์เกียร์ว่างกันยังเชิงตมอ่าสตาร์ทเครื่อง อ่ะแบตไม่มีโอเคไม่ได้ไปกับเพื่อนแบตอ่อนนะครับอ่าแบตอ่อนว่าว่าเป็นนังนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนจะรอนานมาดู เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ จำแบตรอก่อนก็ได้อ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเจ็ดสิบแรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ รถปีห้าสี่ครับ อะไรเนี่ย โอ้มีช้างด้วยเหรอ รถปีห้าสี่ <laughs> อ้าวนะครับพี่น้องคันนี้จัดโปรให้นะครับเอาไปที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไปครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันพร้อมกับหางชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นรถปีห้าสี่ครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับอ่ามาดู แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ กันบ้าง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าให้ลูกค้าได้เบิ้งอ่าครับ <laughs> ไม่ได้เผาหัวอ่ะโอเคนะครับมันต้องได้เปลี่ยนแบตก่อนนะครับ อ่ะแพทย์แพทย์ปั๊มหัวใจแล้วไม่ติดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเหลือเหลือรถเกี่ยวอีกสองคันนะครับมามือกล้องมาดูรถรถเกี่ยวดีกว่านะครับพาเดินมาดูรถรถเกี่ยว มาสต็อปไปก่อนก็ได้ อ่ะมาดูรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัท คาบินตู้แอร์นะครับคันนี้นะครับเช็คเก็บงานให้ใหม่นะครับโดยอู่บัญชารถเกี่ยวนะครับติดสติกเกอร์ช้างศึก Edition นะครับกวักซิ่งนะครับปากเกลียวดันคอสปริงนะครับเช็คแต่งระบบช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะสวยๆเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นี่ อ่า หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทตัดสดเท่านั้นนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงรถเดิม อ่า หมุน เจ็ดสิบ จี พัทนะครับปีหกสามนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้นะครับเอาไปที่ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพอแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ